เบอร์เก๋ผ่านต่อแล้ว
รอครับ
ซึ่ง19ทาง3ครับ
910ผ่านยาวแล้วครับเส้นรีบไปกันรอเรียบร้อยครับลูกพี่61ครับลูกพี่
912 910เข้าไปแล้ว
ครับครับ210เนี่ย
210เนี่ย
ครับลูกพี่ยาวไป
210เนี่ย910 912เข้าไปแล้ว
ครับ
210ไปเหลือ924หนึ่งตัว
ขอบางซื่อ 52 351ป้ายอยู่ครับ
958
พอรอ210อยู่นะครับ
214 351ป้ายสต็อปหนึ่งใช่ไหมครับ
ต้องครับ
สต็อปหนึ่งมาป้ายอยู่ระวังซื่อเลยครับ ป้ายอยู่ระวังซื่อฉันแก็บติดต่อของซื่อช่องแล้วดีๆครับ
ป้ายอยู่ จอ ช่องแอ
ครับ
ขอรอ276 276พี่เข้ามารับประทานมักกะสันครับ
บางซื่อ1079ก็ทางสะดวกครับ
เอ๊ะราชสิงห์จุดดาวคุณมาราชออเดอร์210ครับ
210พี่ทวน
ขอรอ210ท่านโดยสารเรียบร้อยแล้วเดินทางก่อนครับ
210นครชัยศรีการเรียบร้อยผ่านเลยครับ
ตัวทาน210มันจะ400วิถี210ผ่านไป09ครับ
ทีมลูกดี